เอาสิพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามผลการดำเนินงานนะคะ การแสดงผลงานด้านศิลปกรรมของกลุ่มยินกวีค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ เพิ่นได้นำผลงานทางศิลปกรรมค่ะ ร่วมสมัยหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ให้กับผู้ที่ชื่นชอบงานด้านศิลปะนะคะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้าไปเที่ยวชมและก็ศึกษานะคะเฮาสิไปติดตามรายงานนี้จากคุณประนนท์ไม้หอมค่ะ
ความหมาย ในงานศิลป์ วาดฝันขีดเขียนชีวิต ไม่สูญสิ้น จินตนาการ
งานศิลปะเนี่ยมันเหมือนการเดินทางของชีวิตนะฮะ มันเดินทาง ไปเรื่อยๆตามยุคสมัยตามยุคสมัยถ้าหากว่าเราอยู่ในยุคเก่ายุคเรเนซองส์ ยุคคลาสสิกอะไรมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะไปแต่ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยจนถึงยุคปัจจุบัน ถ้าใครตามไม่ทันก็จะหลงยุคเหมือนคนตกยุคนะ คนตกยุคก็คือเวลาเขาดูงานเขาจะดูงานว่าสวยเรียบชอบพอมาเจอแบบนี้ปั๊บนี่ เขาเกิดอาการแปลกงงเพราะเขาตามไม่ทันก้าวไม่ทันเหมือนกับเด็กวัยรุ่นนุ่งกางเกงขาดซึ่งรุ่นเก่ายอมรับไม่ได้นะโกรธโมโหแต่ต้องยอมรับว่ามันเดินทางไปแล้วศิลปะมันเดินทางก้าวให้ข้ามสิ่งเก่าๆแล้วจะพบสิ่งใหม่เสมอความงามก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามแต่ความงามมันก็ทำให้ซักฟอกจิตใจให้มีความสุขได้ครับ
จากการสะท้อนด้านความคิดเห็นของอาจารย์ไสวแกล้วกล้าศิลปินอาวุโสจะเห็นได้ว่าการสร้างสรรค์ศิลปกรรมในแขนงต่างๆนับว่ามีความสำคัญในกระบวนการศึกษาที่สะท้อนถึงแนวคิดคุณค่าเชิงธรรมชาติสังคมวัฒนธรรมและวิถีชีวิตตามยุคตามสมัยที่แปรเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานด้านศิลปะนั้นมุ่งหมายถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกและคุณค่าเชิงพุทธปัญญาซึ่งหมายถึงการสะท้อนมุมมองของภาษาทางศิลปะที่ประกอบด้วยความรักความจริงความดีความงามรวมถึงการพัฒนาด้านวัฒนธรรมในการเรียนรู้ ทางสุนทรีศาสตร์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในเชิงการศึกษาร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอผลงานทางศิลปกรรมยังหมายถึงการส่งเสริมในด้านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านต่างๆซึ่งประกอบด้วยทักษะกระบวนการสร้างสรรค์แนวคิดเทคนิคและวิธีการรวมถึงการสร้างค่านิยมและการชื่นชมผลงานตลอดจนการปลูกฝังจิตสำนึก ซึ่งนำไปสู่การเรียนรู้และการพัฒนาด้านจิตใจและอารมณ์
หลายคนผู้ปกครองอาจจะบอกว่าศิลปะไม่ดี เรียนไปแล้วไม่รู้จะทำงานได้หรือเปล่า มี อะไรมีรายได้เปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเรียนศิลปะของเด็กรุ่นใหม่ ผู้ปกครองอย่าห้าม เพราะเขาไม่ได้ไปเป็นศิลปิน นะเขาอาจจะไปทำงานอย่างอื่นก็ได้ ถ้าเป็นหมอก็สามารถจะคิดสิ่งต่างๆเอาหัวใจออกมากองข้างนอกเอาสมองมากองข้างนอกคิดแปลกกว่าคนทั่วๆไป อันนี้คือเอาศิลปะมาเพราะศิลปะนี่คือการก้าวข้ามในความคิดนะครับฉะนั้นผู้ปกครองอย่าโกรธอย่าน้อยใจว่าไปเรียนทำไมศิลปะไม่ใช่นะเราไม่ได้มาเป็นศิลปินเพราะคนที่เป็นศิลปินนั้น100,000 คนเนี่ยมีแค่ครึ่งคนเท่านั้น นะยากมากนะฉะนั้นแต่ถ้าคนที่เรียนศิลปะไปแล้วเนี่ยสามารถจะไปทำงานพัฒนาตัวอื่นอาชีพอื่นได้เยอะแยะเลยอันนี้คือความเป็นจริงเพราะมันแทรกความงามแทรกอารมณ์จิตใจไม่ว่าการตกแต่งบ้านการออกแบบต่างๆทุกอย่างเป็นงานทั้งสิ้นและงานนั้นรองรับกับคนรุ่นใหม่อีกด้วยนะครับ
การแสดงผลงานศิลปกรรม ของกลุ่มยินกวีซึ่งเป็นการรวมตัวกันของคนหลากหลายอาชีพที่มีผลงานการสร้างสรรค์ทางด้านศิลปกรรมที่หลากหลายอันประกอบด้วยงานจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์รวมถึงวรรณกรรมและดนตรีโดยมีจุดมุ่งหมายที่นำเสนอความเป็นจริงผ่านมุมมองจินตนาการและสะท้อนถึงวิธีรากเหง้า ในการพัฒนาศิลปกรรมร่วมสมัยโดยมุ่งหวังการสร้างพื้นที่และเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในจังหวัดสุรินทร์และศิลปินที่สร้างสรรค์ในงานด้านศิลปะรวมถึงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพในเชิงทักษะวิชาการการสร้างสรรค์ซึ่งเป็นรากฐานในการพัฒนาในด้านวัฒนธรรมอันดีงามโดยการแสดงผลงานศิลปกรรมของกลุ่มยินกวีในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 มกราคมนี้ที่หอศิลป์ชั้น 1 อาคาร 37 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ซึ่งใครที่ชื่นชอบด้านศิลปกรรมก็สามารถไปเที่ยวชมให้กำลังใจกลุ่มศิลปินกวีได้ โดยมีผลงานด้านศิลปกรรมที่นำมาแสดงไว้อย่างหลากหลายให้เลือกชมและศึกษา ประนนไม้หอมทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน